โอเค จุดเริ่มต้นสงครามทั้งหมด ต่อจากนั้น เอ๊ะ เอ๊ะไอ้ไอ้โง่มึงทำอะไร เออ กูพาเมียกูไปส่งโรงพยาบาลเว้ย เร็วลุกขึ้นเมีย ไปทำคลอด ได้เลย มึงรอเป็นคิวสุดท้ายแล้วกัน โอเคครับ ได้ เดี๋ยวขอทำคิวแรกก่อน โอเค นี่ลูกใคร น่ารักมากเลย ดีด้วย เอาไปคุณแม่ โอ้ลูกฉันน่ารักมาก แม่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  แม่โง่ โอเค ถึงตาแกแล้วแหละ โอ้ย ใครเนี่ย ไง สวัสดี นี่แก ตัวอัปลักษณ์ชัดๆ นี่แกสู้ฉันไม่ได้แหละ เอาไปแม่ ลูกมึงไม่ใช่มนุษย์ เอ๊ะเอ๊ะสวัสดี อ่ะใครวะ เด็กที่ไหน พูดได้ตั้งแต่ที่แรก ออกไป บาย อย่าเข้ามาที่นี่อีกแหละ โอ้ ไม่เป็นไรก็ได้หรอกเมีย ได้ ดูลูกเราสิ น่ารักจะตายไป ใครบอกว่าน่าเกลียด แม่ แม่ เออ เด็กที่ไหนเนี่ย น่ารังเกียจ อุ้ย ไม่ใช่เลย เฮ้ย ประตูบ้านเปิดทันที เดินเข้าไป เฮ้ย โอเค ใครเนี่ย อ่า นั่งเตียงก่อน มาแอบดูลูกอัปลักษณ์ของมันสิ มาดูเพื่อน ได้ได้ได้ ดูสิ ไอเด็กนั่น แม่ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ โลกเราอย่างโหดเลย เฮ้เฮ้ ไอ้โง่ ไปเถอะ ฉันไม่สนใจในตัวแก ไปที่ไหนก็มีแต่คนปฏิเสธ ชายคนนี้แม้แต่ถามเพื่อนจริงๆ ไปไหมไม่ ไปอื่นเลย เฮ้ย เอาขนมไหม ไม่ ไปอื่นเลย ฉันช่างไม่มีเพื่อน ฉันเห็นดีในตัวนาย ส่งอาหารนั้นมา โอเค โง่ กูไม่ให้มึงกินหรอก เออ อย่างนั้นเลยเหรอ นี่พวกแก มาโรงเรียนทั้งหลายเลยเหรอ ไม่น่าเชื่อ โอเค มาอ่านตามครูนะ ได้เลยคุณครูครับ โอเค อ่านตามครู B B T T S S กูแกล้งไง เอากระดาษไปโอ้ย เออ ไอเด็กเกิดอะไรขึ้น อ่านคุณครูหน่อย ใครทำ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้เนี่ย ไอ้เทาๆไอ้เนี่ย นี่ฉันครูสอนแกกี่ครั้งกี่คราวแล้ว ว่าอย่าทำอย่างนี้ โอ้ย แม่หนูกลับมาแล้ว ผมไม่อยากไปโรงเรียน <laughs> เงียบเงียบ โอเค นับวันนั้นที่มีลุงใจดี คืนนั้นไอ้โง่เปิดประตูมาเดี๋ยวนี้ โอเค จะให้รออะไร มีอะไร ก็ลูกมึงอะชกลูกกูตายสองคนเลย เอ้ยใช่ จ่ายมาเลยสองอัมมาโล เออเห็นไหมหนูเจ็บนะ เอิมได้ เอาไป อุ้ย ฉันไม่เห็นด้วยกับพวกแก ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันแกล้งฉันก่อน ตึง เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ทำไมต้องเสียค่าแบบนั้นด้วย มันมีอะไรกันนักกันหนาแฮะ เอิม เด็กเปรตที่ไหนมาเดินแถวๆนี้ นี่แก สีไม่เหมือนมนุษย์เลย แกต้องตาย อ้าอ้าช่วยกูด้วย ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย อ้า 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 อ้าว กูไปไม่ได้ เอาไงดีวะ ทำไง อ้า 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 เย่รอด อะ หมาปลาที่ไหนอีกวะเนี่ย กูตายแน่ ช่วยด้วย ไม่เอาเยอะเลย ชิชิชิง ฮ่าฮ่าฮ่าลุงใจดีมาช่วยแล้ว เทพเจ้าอย่างฉัน เอาไปลูกอม แล้วตามกูมา เอาไหม กูเอาอยู่แล้วแหละ อืม น่ารัก นี่คือฐานใหญ่ของฉัน มันมีชื่อว่าแมนชั่นบัดดี้พวก นั่นใครอะเด็กที่ไหน อู้น่ารักมาก มึงดูแมนชั่นเราสิ โคตรมหาแมนชั่น มีความใหญ่ร้อยเมตรคูณร้อยเมตร สิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากกว่านั้นก็คือ เดินเข้าไป ไปได้เลย เดินขึ้นบันไดทางนั้นไปเรื่อยๆ แล้วเจ้าจะเห็นสิ่งที่ไม่น่าคาดฝันอะไรหรอ ขึ้นไปดิ ถ้าไม่เชื่อ ขึ้นไปเรื่อยๆเลย ขึ้นไป นี่ก็จะถึงสิ่งที่เจ้าไม่คาดฝันแล้วนะ อืม ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ตกลงมันมีกี่ชั้น หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านชั้น นั่นคือหน้าของพระราชาโง่คนหนึ่ง <laughs> นี่คือห้องที่สิ่งวิเศษที่สุดของพวกเรา ดูนั่นสิ ใครอะ ครับ ใครอ่ะ โอ้โห ไอ้โง่มึงพาตัวดีมาเลยขอบใจมากเลยเดี๋ยวข้าให้มึงขอบใจครับผมไปก่อน โอเคมาเล่นฮอตกับฉัน นี่แก เป็นเด็กที่ไหนมาแต่ไหน ถ้าแกรู้จักฉันดีนะกูไม่รู้จักมึง ขอโทษนะที่ใช้คำหยาบ เด็ก โอเคกอดกันก่อนฉันคือพ่อคนที่สามของนาย โอ้นี่เหรอห้องของฉัน ใช่แล้วครับคุณหนู ดูนั่นสิ โอ้ นี่เหรอห้องของฉัน ไงเพื่อน กูจะปีนกันไปกอดคอมึงจะช่างแค่กูโอเคเป็ดเอานี่ไปฉลองครบรอบเทพเจ้า เอาไป เผื่อนายตายนายจะได้มีชีวิตที่ดี โอเค โอเคขอบใจมากเลยนะควรเพื่อน นี่เหรอห้องของคุณหนูจริงๆเป็นไงใหญ่ไหมดีไหมดี ลูกเราหายไปไหนฮะขนาดโรงเรียนยังไม่เห็นเลย อ้ายเดือดร้อนสุดๆไปเลย ลูกเราหายไปไหนนะ ฉันคิดถึงลูกเราซะเหลือเกิน หนึ่งล้านปีต่อมามามาไอ้โง่เอ้ยขอโทษที่ใช้คำหยาบนับอดีต เต็งตรงตรงเมื่อไรเราจะถูกประกันตัวไอ้โง่กูขอไอ้โง่สองตัวนั่นโอเคไหม ที่อ่ะเป็นไงเสียมาโด ไอ้โง่สองตัวขอบใจนะฉันต้องรีบไปหาเพื่อนฉันพยายามหายมาเลยนะ นี่ของท่าน อามาโล ขอบส่งมา นี่ไอ้โง่เอ้ยจะเดือดร้อนที่อะไรเอาไปเก็บเองนะ โอ้ยโง่นะให้ดีๆก็ไม่เป็นกูเป็นเด็กมึงก็รู้ เออ กูมีสองแขน แต่มันเหลืออยู่สองทำไงดีวะ ตัดภาพไปที่เพื่อนกัน เดินไปนิดนึงไอ้โง่นั่นใครอะเด็กด้วยนะ สีไม่เหมือนมนุษย์เลยถึงเวลาฆ่าแก อ้า ช่วยกูด้วยช่วยด้วยมึงไม่อยู่แน่อ้า ตากูบอดเอายาไปได้เหรอโอ้ไม่เอา ไอ้โง่หนีไปหนีไปมึงทำประโยชน์ให้กูไม่ได้โอ้ ไม่เป็นไรหาบ้านใหม่อยู่ก็ได้ เราจะไปสร้างอะไรดีโอเคสร้างแมนชั่นดีกว่าตั้งชื่อสตีเฟนเออฉันขอเป็นราชานะนายเป็นองครักษ์แทนได้ นั่นคืออดีตของฉัน นั่น นั่นคืออดีตของฉัน ฉันจะแก้แค้นมันคืนด้วยทลายหมู่บ้านนั่น ไหนใครพาเด็กคนนั้นไปฝึกซ้อมเพราะฉันหวังดีเพื่อมันเหตุ เย่โอเคเป็นไงเพื่อนผ่านมาสิกินยานี่ไปแขนเจ้าจะหล่นไม่น่าเชื่อ เป็นแบบนั้นได้ไงแขนฉันหล่นแล้วฉันสบายขึ้นจริงๆขอบใจแกต้องไล่เวท โอเค ไป ไล่เวท นี่คือตัวทดลองครับท่าน ลองไล่เวทดูถ้าเจ้าทำได้ ข้าเชื่อมั่นว่าเจ้าทำได้ ไล่ดู ได้ครับ เพื่อลูกอม จีจีจีข้าบรมปรมพระพุทธเจ้าเทพเทพโอโอเจ้าจงคิดถึงความชั่วที่เคยทำไว้ เข้าใจยัง ต้องคิดเข้าความชั่วที่เจ้าเคยไว้ใครทำชั่ว นั้นถ้าเจ้าไม่นึกลองใส่หัวนี่ดูใส่นาเฮียนี่ ใส่ก้อนหินไป แค่นั้นก็จะได้นาเฮียนี่ ในอดีตเจ้าเคยเห็นไอ้นี่ไหมลองทำดูโอเคดูไปหน้าไอ้นั่น เคยทำให้เจ้าบาดเจ็บหนัก ไอ้นั่นเหรอ เดี๋ยวขอคิดก็ ชาเวทเวทเวทฉันต้องไล่ให้ได้โชเทมต้องปลุกขึ้นมา เลย อืมกูไม่เจอเกียรติมึงเอาไปหนีไป เล่นไหมไม่เล่น ทำไมเสียงไม่เหมือนกันวะไม่เล่น ว่า ในอดีตทำไมฉันเจ็บปวดขนาดนี้โอ้ย ไอ้โง่สีครีมนับวันนั้นคือวันตายของเจ้าอย่า พี่ปิงปิงมาผมมาแล้วครับเจ้านายวิชาเค ยังเด็กนะก็โหดแล้วไปจัดการมันเราลูกสนุนแปลก เย่เย่อู้ลองราชาโคตรเก่งบุกหมู่บ้านต้อง เอ่มอ่ะที่ไหนแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เสียงนั่นมัน ตอนที่พ่อแม่เราตายนี่ ไม่น่าเชื่อแฮะ อี เออ ไม่น่าเราจะให้คนที่มีพระคุณตายแบบนั้นอีกไม่ได้ ไม่น่าเชื่ออย่าทำอย่างนั้น นี่นี่ตื่นตื่นตื่น ไปอื่นเร็วเร็วเดี๋ยวฉันปกป้องเร็วคุณ บายบายไปเรียกมังกรมาด้วย โอ้เมืองพังขนาดนี้เลยเหรอโอ้ดิงูเปิดประตู โอ้ยอย่าแทงไงโอ้ยไอ้คนขาขายหันตายบูชาพระนานาไตรเทพเจ้าสูงสุดให้ให้โอ้ยเลอบึ๊บป๊อบแดแอบดี เอซู แทงมา กูทำแบบเดิมแต่ก็ไม่มีคนกูรอดแล้วลูกเอ้ยหนูก็รอดนะขอบใจป่ะ ชิงปาเดมึงโหดเหรอมึงใช้ขวานกูใช้ดาบไปเชื่อเสือก เออ อ่ะมึงโง่แล้วล่ะไม่โดนหัวใจกูเออทำต่อ อย่าอย่ายิงฉันทำลายแก่ฉันพอไม่อย่าท่าหนูวงลงลง มาแบบแอคชั่น เดี๋ยวกูไปช่วยทุกคนก่อน เฮ้ย ไอเหล็ก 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 ดูนั่นสิ หมู่บ้านของนายกระจุยแล้ว ไม่น่าเชื่อ โอ้ โอเค มาช่วยกันแปลงโอ้ย นี่แกก็กระจอกนะโอ้ย ไม่เป็นถึงแปลงแปลงแปลงโอ้ยโหดจริง ท่านเวท <laughs> มาช่วยกัน ไม่น่าเชื่อแฮะ ลูกของฉันจะทำอะไรได้ขนาดนี้เลยเหรอ เตรียมกองทัพให้ฉัน เร็ว ได้ครับ มาถึงเวลากลายเป็นแม่ทัพหลังจากเป็นราชา ถึงเวลาใช้เดียวซุปเปอร์ไปเลยเลยครับ โอ้โห มาเด็ถ้าเก่งฉันมาแบบรูปแบบเทพ วิชาเทพประจำภัยสูงสุดอย่างฉัน ไม่แพ้คนอย่างแกหรอกไอเด็กเป็ด ฉันจะปกป้องอีโวเกอร์อีโวเกอร์อะไรของแก มันก็แค่ล้อมเวทเว้ย เวทของฉันแข็งแกร่งกว่าพลังทั้งหมดของเจ้า ไอพ่อชั่ว โอ้ย เวทมังกร <laughs> ฮะฮะเวทมังกรเหรอ ดี เจอดีหน่อย ซุปเปอร์เวทมังกร มังกรเทพ บูชาเทพมังกร ตายซะ ไม่น่าเชื่อ เชื่อ